สวัสดีจ้า แฟนๆของมีดโต้ตาแว่นทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงก็สิพามาเบิ่งตาแว่นคือเก่าล่ะมื้อนี้มาสวยจักหน่อย มาสวย ป้าตามยายนงมา จะพาไปเบิ่งตาแว่น มื้อนี้เพิ่นตีหยังน้อตาแว่น มื้อนี้มาพามาเบิ่งสวย สวัสดีจ้าตาแว่น
ครับ
มื้อนี้พาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่ง
โอ้
มื้อนี้ตาแว่นเฮ็ดอันใดน้อมื้อนี้
วันนี้ตีเสีย
โอ้มื้อนี้ตีเสียม
นี่กำลังสิตี
อืม
ตีแล้ว
นี่กำลังเข้าบ้องเสียม เข้าบ้องเสียมให้เป็นรูปเป็นร่างของเสียม ไปเผาไฟให้แดงได้ที่ นี่ค่ะ นี่คือการเข้าบ้องเสียม ทำบ้องเสียม เข้าจนได้ที่เข้า บ้องให้ ให้มันกลม ให้มันงามจนเขาแดงแดงแล้วก็มาตกแต่ง จนมันได้เข้าที่เข้าทางว่าเป็นบ้องเสียมที่งาม เป็นรูปเป็นร่าง ยายนงพามาเบิ่งใกล้ๆ ตัวสิแล้วแต่ละอันก็ใช้เวลา โดนเติบพู้น
อ้าวเรียบร้อย
มาโอ้ เสียมเนาะ มันก็เข้า
แต่บ่ทันได้แต่ง
มันสิตกแต่งมาเบิ่งไอ้นี่
เสียมแล้ว
มาเบิ่งเสียมมาเบิ่งมีดนี่ค่ะมีด มีดที่เพิ่นวางไว้อันนั้นกำลังบ่ทันแล้วเข็นบ่ทันแล้ว อันนี้คือแล้วแล้วนี่ซุมวางไว้ทางนี้คือแล้วแล้ว นี่ ก็เสียมมีเสียมใหญ่จัมโบ้พร้อมค่ะเสียม เสียมใหญ่จัมโบ้ ไผมีมีดเก่ามีดร้าง อยากเข็นอยากซ่อมก็โทรมาหาตาแว่นได้ มื้อนี้มีพิเศษค่ะนี่เสียม ไม่ใช่เสียมมีด มีดย่ำอ้อยเห็นมีดย่ำอ้อยเห็นบ่ แต่ก่อนเพิ่นใช้แต่มีดอันนี้ล่ะย่ำอ้อยเทิงรถ สิบล้อเทิงรถ มีดย่ำอ้อยดวงใหญ่ๆนี่ ดวงใหญ่ๆนี่ คือมีด ย่ำอ้อย มาเบิ่ง โอ้หลังจาก เข้าบ้องแต่งคม เป็นรูปเป็นร่างของเสียมแล้วก็มา เจีย เจียให้มันเรียบ ให้มันสวยงาม อืมเจียแล้วก็ตะไบ อืม โอ้ตะไบตกแต่งให้มันคม อืม ตะไบให้มันเป็นหยังล่ะมังหันตาแว่น
ให้มันเรียบ บ่ให้มัน
โอ้ ตะไบให้มันเรียบ
บ่ให้มัน เอียน บ่ให้เป็นหนาม
อ๋อ โอ้มันเป็นเสี้ยนเป็นหนามเราเอาตะไบ
มันบ่คุมันขรุขระ
โอ้ เราเอาตะไบถูเราเอาตะไบ ตะไบออกให้มันเรียบให้มันให้มันบ่เป็นเสี้ยน
ให้มันเรียบ
อืม ให้มันเรียบให้มันสวยงาม
อ้าวแต่งแล้วก็คือการสูบ
โอ้ต่อไปเป็นการชุบ เสียมมีดบ่ว่าอิหยังก็แล้วแต่ล่ะมันสำคัญอยู่หม้องที่การชุบแม่นบ่ตาแว่น
ครับ
สำคัญที่สุดคือการชุบ ถ้าชุบบ่เป็นมันก็บาน ถ้าชุบบ่เป็นมันก็บานก็เบี้ยวแม่นบ่
ครับ
นี่เราการสำคัญที่สุดคือการชุบ น่ะยายนงพามาเบิ่งตอนเพิ่นชุบ ตาแว่นเพิ่นสิชุบเสียมให้เบิ่ง ต้องรอจังหวะ นี่ รอเบิ่งสีบ่ตาแว่น
ครับ
อืมนี่ค่ะ อืมว่ามันสิแก่บ่ มันสิกล้าบ่ติ
ชุบให้มันอยู่เสียมต้องชุบให้อยู่
โอ้ เสียมต้อง
สับหินได้
อืม เสียมนี่ต้องชุบให้มันอยู่ มันค่อยขุดได้มันค่อยสับหินได้บ่บานบ่เบี้ยวว่าจั่งซั้นติ
ครับ
อืม
เย็นแป๊บหนึ่งก็ไปคัด
โอ้
เย็นแป๊บหนึ่งก็ไปคัด เดี๋ยวเด้อ
อ่ารอเบิ่งสิ โอ้ เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนี่คือการชุบแล้ว ชุบแล้วบ่มีบินบ่มีบานซับเหล็กนี่ซับเหล็กให้เบิ่ง โอ้ นี่คือเสียมตาแว่นรับประกันคุณภาพนี่ซับเหล็กได้บ่มีบานบ่มีเบี้ยว เข่าปันยังคมปันยัง
มาคัดไปขั้นตอน
โอ้ ซับเหล็กให้เบิ่งได้แต่ว่ามาเบิ่ง ตอนนี้คัด อันนี้ตั้งนี้มาคัดคม
ขัดเงาซื่อๆดอก
อ๋อนี่คัดให้มันขึ้นเงา
ครับ
อืม
อ้าว
อ๋อนี่เอา จับไปเบิ้ง อ๋อนี่ นี่ค่ะนี่อันนี้คือเสียมที่ตีแล้วซุบแล้วพร้อมที่จะได้ใช้งานได้เลย รับประกันคุณภาพจากช่าง ตาแว่นบ้านโคกสะอาดลำปลายมาศบุรีรัมย์ใครสนใจ ใครมีเหล็กแหนบเหล็กอิหยังก็สร้างสิเฮ็ดเกี่ยวกับมีดกับเสียม ถ้าอยากเฮ็ดก็โทรมาได้ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า หก สาม แปด ห้า สองบอกตาแว่นมาเอาเหล็กเอาเอ่ยไปตีมีดตีเสียมให้แหน่ จะโทรมาได้เด้อค่ะ หรือไปได้เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้มีดโต้ตาแว่นนำเด้อมื้อนี้ยายนงก็พามาเบิ่งสำนีก่อนเนาะมื้ออื่นยายนงสิพามาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะ ก็สิพามาเบิ่งตาแว่น เฮ็ดคือเก่าล่ะว่ามื้ออื่นเพิ่นสิเฮ็ดหยังสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆเด้อท่านผู้ชมที่ติดตามให้กำลังใจตาแว่นสวัสดีค่ะ